สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคนไทยเข้มแข็ง รายการที่ได้เชิญผู้ประกอบการ SME และเจ้าของธุรกิจที่น่าสนใจ ซึ่งเป็นของคนไทยนะครับ มาร่วมเล่าประสบการณ์ในการดำเนินธุรกิจ แล้วก็บอกถึงเคล็ดลับในการที่ทำธุรกิจให้ประสบผลสำเร็จครับ วันนี้ผมอยู่กับคุณธนิต วิญญูประดิษฐ์ ประธานบริษัทสุบิโนจำกัด แล้วก็คุณอาจองค์วิญญูประดิษฐ์ Production Planning Manager ครับ สวัสดีครับทั้งสองท่าน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
คำถามแรกเป็นคำถามฮิตที่ผมถามทุกท่านหมดเลย บริษัทซูวิโนเนี่ยทำธุรกิจอะไรครับ
ทำเครื่องหนังครับเครื่องหนังอย่างที่เห็นนี่ฮะ
เป็น นี่คือ
บนโต๊ะเราโชว์ว่าทำเครื่องหนัง
เป็นเครื่องหนังนี่เป็นแบรนด์ชื่อแบรนด์ซูวิโนเลยไหมครับ
มัน ไม่ใช่ฮะสุวิโนคือชื่อบริษัทฮะ
อ๋อเป็นชื่อบริษัทนะครับผม
เราเป็นบริษัทที่ทำเครื่องหนังส่งออก
ครับผม
เปิดมา20กว่าปีแล้วฮะ
เปิดมา20กว่าปีแล้วครับ
เมื่อส่งออกคือเราทำตามยี่ห้อของลูกค้า
ก็คือ
พูดง่ายๆภาษาอังกฤษ
ลูกค้าสั่งมา
ลูกค้าสั่งมาให้แบรนด์ให้ยี่ห้ออะไรเรามาเสร็จ
อ๋อ
เราก็ผลิตตามลูกค้าสั่ง
อืม
ก็สไตล์คนไทยยุคเราเรียกว่า OEM ดีกว่า
อืมครับผม
คือ Original Equipment Manufacturing คือผลิตตามลูกค้าสั่ง
ครับผมครับผมผลิตตามที่สั่งมา
ครับครับครับ
อ๋อ เริ่มต้นนี่ในการที่จะทำผลิตเครื่องหนังอันเนี้ยครับผม
ครับ
เดิมทีนี่ทำธุรกิจอะไรมาก่อนไหมครับก่อนที่จะ20ปีเนี่ยฮะ
ไม่ได้ทำอะไรเลยฮะ
อ๋อ
เราเรียนหนังสือจบ
เรียนซื้อจบปุ๊บ
แล้วก็ไปเมืองนอก
ครับผม
สไตล์คนไทยทั่วไปยุคมาจะ20กว่าปีก่อน30 ปีกันนะฮะ
ครับผม อืมไปลุยมาแล้ว
จบปริญญาตรีเสร็จก็ไปต่อเมืองนอก
ครับผม
จบโทเสร็จก็กลับมาเป็นลูกจ้าง
กลับไปลูกจ้าง
ก็ทำลูกจ้างไปฮะ
อันนี้เป็นแบบโอ้โหทุกคนมานี่แนวนี้กันหมดเลย
ครับ นี่หมดค
<laughs> ครับผมแล้วจับพลัดจับผลูยังไงถึงมาพอทำงานเสร็จ
รับ
เป็นลูกจ้างแล้วก็
ทำงานเสร็จเราก็เป็นลูกจ้างก็ทำงาน
ครับ
นะฮะภรรยาก็เหมือนกันนะก็ไปเรียนด้วยกันกลับมาเสร็จก็ทำงานเป็นลูกจ้าง
อืม ไปทำงานครับผม
ก็โดย connection บางประการกับทางญาติพี่น้องอะไรบางประการก็มีคนชักชวนเข้าไปลอง
อืม อืม ต้องทำ
ทำธุรกิจดู
โอเคแล้วเป็นกระเป๋าไง
โดยไม่รู้เลยว่าคืออะไร
ครับผม
เริ่มแบบ คือเรียกว่าจบมาก็เรียนเหมือนใครก็เรียนอะจบไปก็ต่อ
ครับผม
MBA กลับมาก็เราก็เป็นลูกจ้าง
อ๋อก็จบ MBA มาอยู่แล้ว
ครับครับก็จบมา
ครับผมก็ต้องมีหัวธุรกิจ
ก็พอมีบ้าง
พอมีบ้าง
ก็พอมี
มีทอมนะครับมีทอม
นะครับพอมีบ้างฮะฮะ
<laughs> ครับผม แล้วคราวนี้
ก็เข้าไปก็มีพรรคพวกที่เขาทำธุรกิจนี้มาก็ชักชวนเข้าไปลองดู
อืม หมายถึงว่าตัวผลิตกระเป๋าเนี่ยเหรอครับเครื่องหนังครับ
เราก็ทำ เครื่องหนังฮะ ยุคเมื่อ25ปีก่อนก็เป็นยุคที่ยังเรียกว่าเริ่มต้นใหม่ๆนะปีนั้นบ้านเราก็ยังการส่งออกก็ยังน้อยมากน้อยมากนะฮะ
อืมครับผม ยังน้อยครับผม
มีมาชักชวนธุรกิจนี้ดีนะเขาส่งมาเยอะ
ครับ
เราก็แวะไปเอ๊ะเป็นยังไงอ๋อกระเป๋าเป็นงี้เป็นงี้เป็นงี้
อืม
ชักชวนให้ลองเข้าไปทำเอาเราก็เลยเอา ก็ลองดู
แล้วเริ่มต้นยังไงฮะหมายถึงว่ามาถึงปุ๊บเอาตั้งโรงงานเลยเอาเงินปึ้งอย่างเงี้ยเลย็
ก เปิดโรงงานเล็กๆมากโรงงานเล็กๆมาก
อ๋อ
ลงทุนก็ไม่ถึงล้านยุคนั้น
อืม
มี
ก็เยอะเหมือนกันนะฮะ
ไม่กี่แสนบาทฮะก็ยืมตังค์
อ๋อ
ไม่ได้
<laughs> มียืมตังค์นะยืมตังค์แบงค์นะ <laughs> ครับผม
<laughs> ก็ยืมเงินแล้วก็ไปเช่าโรงงานเล็กๆทำ
อืมคือตัดสินใจเลยว่าเอาละฉันจะไม่ทำรับจ้างอะไรเนี่ยจะมาลุยเองละ
สมัย ก็ ลุย ครับครับ ครับครับ
ครับผมคือเดิมทีที่ทำงานรับจ้างนี่ทำงานเนี่ยเกี่ยวกับการตลาดหรืออะไรทั่วไป
ทำงานเรื่องการตลาดฮะ
อื
การตลาดเกี่ยวเรื่องการตลาดเรื่องเกี่ยวกับการส่งออก
ม ครับผม
ภรรยาผมทำงานนะฮะเกี่ยวเรื่องการส่งออก
อืม ครับผม
ว่าส่งว่าสินค้ากี่ประเภทก็ ความรู้มีไหมก็มีบ้างจะบอกไม่มีเลยก็อาจจะไม่ได้ก็มีพอรู้บ้าง LC เป็นไงค้าขายเป็นไงอะไรต่าง
อ๋อคือภรรยาดูทำงานด้านส่งออกอยู่แล้ว
ๆทำงาน ส่งออกสักประมาณสักปีเศษๆปีสองปี
อ๋อแสดงว่าคือเริ่ม
เป็นลูกจ้างก็เป็นลูกจ้าง
เราเริ่มเห็นช่องทางแล้ว
ก็
พอทำตรงนั้น
เป็นไปได้เป็นไปได้ฮะก็เห็นช่องทางมากขณะเดียวกันเราก็มีความตั้งใจเราอยากจะทำธุรกิจส่วนตัว
ใช่ไหมครับ ครับผม
จะทำอะไรดีก็ยังไม่รู้ก็พอดีมาคนมาชวนว่าอ้าว
อืม
ทำนี่ไหมไปดูเอ๊ะก็น่าจะเป็นไปได้
ทำไมต้องเป็นเครื่องหนังครับ
เพราะคนนี้มาชวนให้ทำเครื่องหนัง
อื
ขณะเดียวกันภรรยาผมก็เป็นคนที่ชอบ
ม
เกี่ยวเรื่องแฟชั่นเรื่องอะไรต่างๆอาจจะมีบ้าง
คือมีหัว ในเรื่อง เครื่องหนังเรื่องกระเป๋าเรื่องอะไรอย่างงี้เรื่องคิดใช่ไหมฮะ
เรื่องแฟชั่นเรื่องอะไรต่างๆการออกแบบก็พอมีบ้างนิดหน่อย
อืมก็เลยจับมือกัน
ครับ
ออกจากที่ทำงานทั้งคู่เลยป่ะฮะ
ก็เลยไม่คนเดียวคนเดียว
คนเดียวก่อนอ่า
ออกสองคนก็เสี่ยง
เออ <laughs> ตามสูตรตามสูตรครับผม
นะเสี่ยงฮะเสี่ยง ก็คนเดียวก่อนผมก็ยังเป็นลูกจ้างก็ทำงานไป
เออ อ๋อเป็นขั้นเป็นตอน
นะฮะก็ให้ภรรยาไปลองทำก่อน
อ๋ออ่าคุณภรรยาเริ่มมาทำก่อน
ทำไปก็ ไปเช่าที่เขา
ครับผม
แล้วก็เปิดโรงงานจ้างคนงานมาสองคนก็มาลองเริ่ม
ครับ
ก็จากสองสามคนขยายเป็นสามคนห้าคนไปเรื่อย
อ่าแล้วก็โตขึ้นมา
ก็โตขึ้นดีนิดนิด
อ่า
นะครับ
ขอย้อนกลับมานิดนึงฮะ
ครับ
คุณอาจองค์เนี่ยฮะ
ครับ
ตอนนี้ที่เป็น Production Planning Manager เนี่ย
ครับ
ครับ
เป็น
เป็นลูกชายฮะ
เป็นลูกชายอ่าโอเคตอนนี้มาช่วยงานคุณพ่อ
ลูกชายครับ อันนี้
ครับ
เต็มตัวยัง
ก็
ก็เต็มตัวแล้วครับ
เพิ่งจบ มาหยกๆครับเพิ่งจบฮะเรียนจบที่ไหนฮะ
<laughs> เพิ่งจบมา อ่า
เรียนจบที่ University of Illinois ครับ
อืมครับผมนี่เพิ่งจบมาเลยใช่ไหมเนี่ยโอ้โห
ครับที่อเมริกาครับ ครับ
ครับครับ
มาทั้งคุณพ่อคุณลูกเลย
ครับครับครับ
ครับ
นี่ทำงานกัน เป็นครอบครัว เลยใช่ไหม
ก็เป็นธุรกิจครอบครัวฮะธุรกิจครอบครัวครับครับ
ครับผม อ่าคราวนี้เริ่มพอเริ่มเครื่องหนังใช่ไหมครับผม
ครับ ครับ
พอ คิดยังไงแล้วตอนนั้นคุณ ธนิตเนี่ย
ครับ
รอสักเมื่อไหร่ถึงออกมาร่วมช่วยกัน
ก็ ทำพยายามทำรันไปสักประมาณสักปีกว่าๆ
ครับผม
ปีสองปีโดยประมาณ
อืม
นี่เราก็ ทำงานเราก็ตั้งใจว่าจะต้องทำให้ดี
อืม
แต่กันณปีนั้นเราก็ตั้งใจว่าเอ๊ะทำเสร็จ เราทำออกมาก็คนที่ชักชวนเราเข้าไปก็ ให้เราทำสินค้าส่งไปเยอรมัน
อืม
เราก็ทำส่งไป ขณะเดียวกันเราก็มองเอ๊ะญี่ปุ่น น่าจะทำแล้วเราก็ตั้งเองว่าเอ๊ะน่าจะจับตลาดญี่ปุ่นเพราะญี่ปุ่นณปีนี้ยังไม่มีใครทำเลย
อืมครับผม ครับ อ๋อ
เราก็ตั้งเองว่าเออลอง ไปโพสต์ลูกค้าญี่ปุ่นดู
มีช่องทาง
ว่าจะมีช่องทางไหนไหม
คือลองจะหาช่องทางอาครับผม
อะไรต่างๆนะฮะก็อาจจะโชคดีนิดหน่อยว่า เปิดสักปีเศษๆก็บังเอิญญี่ปุ่นก็เริ่มมาหาสินค้า
เข้ามา ครับ
ก็บังเอิญมา work กับลูกค้าดู
อืม
ญี่ปุ่นมา work กันสักวันสักครึ่งปี
ครับผม
ก็เริ่มจะมีออเดอร์บ้าง
อืม
เราก็ผิดแก้ไขให้เขาไป
ครับ
ทำใบแรกมาลูกค้าติตรงไหนเราก็แก้อีก
ครับผม
ส่งอีกก็ติอีกก็แก้ไปเรื่อย
อืม ก็คือลองผิดลองถูก
ติตรงนี้ไม่ดีนะไม่ดีเราแก้ไปเรื่อยตามที่เขาบอกก็แก้ไปจนถึงจุดหนึ่งเขาพอใจ
เออครับผม อืม คุณภาพเราใช้ได้
ใช้ได้ก็ accept ได้เราก็เริ่มส่งให้เขา
ครับผม อื
ส่งไปญี่ปุ่นจากหนึ่งราย
ม ครับ
ญี่ปุ่นก็เอ๊ะทำดีก็ ญี่ปุ่นก็ไปชวนญี่ปุ่นอีกคนมา
อาปากต่อปากไปเลย
ก็เป็นคนที่สอง
ครับ
สองทำเอ๊ะก็ดีอีก
มาอีก
ชวนคนที่สามอีก
เออ
ก็ชักจะเยอะ
สรุปแล้วออร์เดอร์มาจากญี่ปุ่นเริ่มจะมาจากญี่ปุ่นเป็นเกือบจะเป็นหลักแล้ว
ครับครับ
อะฮะ
ก็เริ่มจะ busy ขึ้นหน่อย
อืม
ผมก็เลยลาออก
ครับผม
ก็ให้มาทำสองคนครับครับครับ
มาช่วยกันทำ อื มแล้วจริงๆแล้วไอ้ตัวธุรกิจเนี่ยเครื่องหนังเนี่ย ที่ทำอยู่มีกี่ประเภทครับ
ก็หลักๆคือเป็น Lady Handbag
อ๋อเน้นคือเป็น Lady Handbag
คือของคุณผู้หญิง
เน้นของคุณผู้หญิงเลยเพราะภรรยาเป็นคนคิด
สาเหตุเพราะว่า หนึ่งว่ายังเป็นคนคิดข้อที่สองถ้าเราดูกระเป๋าเนี่ย
เกี่ยวเปล่าครับ เออผู้ชายไม่ค่อยซื้อใช่ไหม
ผู้ชายน้อย
เออ
ผู้ชายถือไว้ก็
ซื้อใบหนึ่งเป็น 4-5 ปีเออ
เป็นปี สองปี
ของผมเนี่ย 4-5ปีในกระเป๋าสตางค์
ไม่เปลี่ยน ถูกต้อง
<laughs> ไม่ค่อยซื้อ
แต่คุณผู้หญิงคนหนึ่งมีกระเป๋าเฉลี่ย10ใบ20ใบ30ใบ
ใช่จะแบบเดินตรงไหนเจอก็
ผู้ชายมีใบสองใบ
ใช่ครับ
มันก็ต้องขายผู้หญิง
เออ อาใช่ๆอันนี้เป็นชัดเจนถูกครับถูก
หัวใจ ถูกต้องไหมฮะแล้วก็เลยเป็นต้นดีว่าทำให้ผู้หญิง
ผู้หญิงก็จะเป็นคนซื้ออืม
ครับครับ
แล้วคราวนี้อย่างเนี่ยผมเห็น ผลิตภัณฑ์เนี่ยมีหลายรูปแบบเลยเนี่ยอันนี้ใครเป็นคนคิดครับ
ครับ ครับผม
มีทีมงานคิดหรือว่าภรรยาเป็นคนแบบ
คนคิดมันก็ เริ่มใหม่ๆก็ส่วนใหญ่ก็จะทำตามลูกค้าสั่ง
คิดร่างอีก ครับ
ลูกค้าให้แบบมา
อืม
ส่ง drawing ส่งตัวจริงส่งอะไรต่างๆมาเราก็ดัดแปลงแก้ไขเล็กน้อยๆใช้วัสดุที่เป็นของในประเทศเรา
ครับ อืม ทั้งหมดนี้เป็นวัสดุในประเทศเลยเปล่าครับ
วัสดุในประเทศเราเป็นส่วนใหญ่
100%อ๋อเป็นส่วนใหญ่
อย่างหนังนี่ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นหนังในประเทศ
อันนี้เขาเรียกว่าหนังอะไรครับเนี่ย
เป็นหนังวัวฮะส่วนใหญ่หนังวัวนะฮะ
ส่วนใหญ่นี่จะเป็นหนังวัวหมดเลย
เป็นหนังวัวครับครับส่วนใหญ่เป็นหนังวัวนี่บ้านเราก็อาศัยได้เปรียบว่าเรื่องอาจจะราคาถูกลงหน่อย
อืม อืม
ก็ถือเป็นของผลิตในประเทศ
อ๋อ
ก็จะมีโรงงาน ที่ผลิตหนังบางโรงงานที่ทำได้คุณภาพส่งออกได้
ครับ
เราก็จับมือกันก็เราเอาหนังเข้ามาตัดเย็บเป็นกระเป๋าส่ง
อ๋อ อืม
ออกนะครับ
ทำไมต้องเป็นหนังวัวครับเพราะว่ามันเพราะความคงทนหรือว่ามันผลิตง่ายหรือว่าอะไรนะ
คือกระเป๋า ในวงการนี่เป็นหนังวัวซะเป็นส่วนใหญ่
อืมมีหนังอะไรบ้างฮะในวงการส่วนใหญ่นี่
ส่วนใหญ่จะเป็นหนังวัวฮะ
หนังวัว
แล้วก็หนังควายส่วนน้อย
หนังควาย
แล้วก็หนังเราเรียกว่า exotic skin
Exotic Skin
exotic ก็อาจจะเป็นหนังจระเข้หนังตะกรวดหนังอย่างอื่นแล้วส่วนน้อยส่วนน้อย
อ่า อันไหนเรียกว่าเป็นแบบหนังที่ มีคุณภาพที่สุดที่คนชอบที่สุด
คุณ ก็เรียกก็ต้องเรียกหนังวัวฮะ
อ๋อหนังวัวนี่คือเป็นหนังที่มีคุณภาพที่สุดแล้ว
หนังวัวฮะเป็นหนังคุณภาพและทนทานแล้วก็อะไรต่างๆอันนี้เรียกว่าเป็น
อ๋อ
majority
อืมครับผม
minor ก็จะมีหนังควายบ้าง
อืม
หนังจระเข้
อืม
หนังตะกรวดก็ว่ากันไป
มันต่างไงอย่างพวกหนังตะกรวดหนังจระเข้ที่ผมพอเข้าใจว่าลวดลายมันจะแบบมันจะมีเป็นเฉพาะของมัน
เป็นลายที่ unique ครับใช่ครับใช่ครับ
อ่าครับผม แล้วคราวนี้หนังควายกับหนังวัวเนี่ย
หนังควายนี่เม็ดใหญ่ๆฮะ grain ใหญ่ๆ
อ่า อ๋อ
grain นะ grain ใหญ่ๆ grain ใหญ่ๆ
ใหญ่
grain จะเม็ดจะหยาบหยาบกว่านี้ฮะจะเป็นหนังควายพอดีไม่ได้มีตัวอย่างมา
ๆอ๋อไม่เป็นไรครับอันนี้คืออันนี้เป็นแค่
นี่หนังวัว ก็จะเป็น grain ละเอียดนะฮะละเอียดอันนี้ก็หยาบกว่านิดหนึ่งอันนี้ก็หนังวัว
อืม อ๋อพวกนี้นี่คือเป็นหนังวัวเป็นหนังวัวแบบแท้ๆเลยเหรอครับหรือว่าไม่ได้
นะฮะ หนังวัวฮะหนังวัว
ไม่ใช่แบบว่าสมัยนี้มันมีเหมือนกับเป็นวัสดุอื่นทดแทนไหมฮะ
อันนั้นก็มีฮะถ้าวัสดุอื่นก็จะเป็นพวก PU PUPC ราคาก็ถูกลงมาเยอะ
อืม อ๋อ
อันนั้นก็อยู่ที่ลูกค้าต้องการลูกค้าถ้าของดีก็ต้องเป็นหนังวัวก็จะใช้ทนทานหลายปีเป็น10
หนังวัว
ปีฮะอายุเป็น10 ปี
แต่ผมเห็นบางคนถ้าเกิดใช้รักษาจริงๆก็20 ปีก็อยู่ได้นะ
ได้20-30 ปีได้เลยสบายนะฮะหนังวัวที่อยู่
ใช่ไหมฮะ เพราะ
ใช้จนลืมใช้จนลืม
ว่าสมมติถ้าเกิดอยู่ที่คนใช้มากกว่าถ้ารักษาของก็อยู่ได้กี่30-40
ถูกต้องครับถูกต้อง
ปีก็ใช้ได้
โอ้ได้เลยฮะได้เลยอยู่ที่การรักษา
ผมเห็นของคุณย่าผมก็ <laughs> บางทีก็
ครับครับ
ยังมีอยู่เลย
ได้
ใช่ไหมฮะ
ครับครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นไอ้พวกที่บอกว่าที่เป็นไอ้วัสดุทดแทนอย่างอื่นเนี่ยอันนั้นอาจจะเสียหายเร็ว
ก็อายุสั้นกว่าฮะ
นะฮะ
พวก PUPC มันก็สักปี2 ปี3 ปีก็เริ่มจะขาดแล้วนะฮะ
แล้วหนังพวกเนี้ยครับหนังวัวอย่างเงี้ยเราจะต้อง รักษายังไงบ้างฮะคือจะต้องเขามีข้อห้ามไหมครับว่าห้ามโดนอะไรพอโดนแล้วแล้วสีมันจะยังไง
ก็ คือหลักๆคือ ทั่วๆไปก็แค่เช็ดทำความสะอาดหลังจากใช้งานนะฮะ
ครับ
อย่าไปตากแดดตากฝน
เพราะตากแดดมันก็ปกติแล้วต่างสีอ่า
ใช้ตากแดดมันก็จะซีด นะฮะซีดนะฮะแล้วก็อาจจะลงแว็กมั่ง
ครับผม อืม
แว็กมั่งเหมือนรองเท้ารองเท้าก็ต้องขัดมั่งอะไรต่างๆก็ใหญ่ครับ
อ่าจริงๆแต่จริงๆอ่าใช่อ่ะ
อย่างรองเท้าหนัง
อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งนะผมเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าจริงๆแล้วบางทีคนเราเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ดูแลรักษาพวกกระเป๋านะฮะจะได้ไปดูแลรองเท้าซะมากกว่าใช่ไหมมาถึงก็อ้าวขาดรองเท้าให้เงาแต่จริงๆกระเป๋าเนี่ยก็ต้องดูแลเหมือนกันใช่ไหม
ครับ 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 แน่นอนนะแน่นอนครับครับ
เออแต่ผมอะยอมรับตัวผมไม่เคยดูแลเลยไม่เคย <laughs> ไม่เคยเช็ดเพียงแต่ว่าผมก็ไม่ได้เป็นคนใช้
ครับ
ให้มัน แบบสกปรกหรือว่านั่นมากแต่ว่าเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าเราก็ต้องดูแลรักษากระเป๋าเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม
ครับ ครับครับ
นี่เป็นอีกอันหนึ่งที่ผมก็เพิ่งทราบเนี่ยจากผู้ผลิตกระเป๋าของแท้เอ้ยผลิตหนังด้วยหนังวัวเนี่ยของแท้เลยนะเนี่ย
ครับ ครับ ครับครับ
โอเค
ไอ้พวกนี้ก็สังเกตหลายท่านที่มีกระเป๋าถ้าลองสังเกต average คุณผู้หญิงทั้งหลายก็มีกระเป๋าคนเป็น10ใบนะฮะ
ใช่ใช่
10ใบจะสังเกตบางท่านที่รักกระเป๋าก็จะเรียงอย่างดีอยู่ในห้อง
อืม
นะฮะ
ครับผม
หยิบไปนั้นไม่ใช่เขาก็ปัดกวาดใส่ถุงอีกชั้นเก็บ
อันนั้นคือคนที่เขาแบบว่าโอ้โห
ที่รักกระเป๋ามีฮะมีเราไปเจอ
รักษารักมากเออใช่มีฮะมีผมก็ คนใกล้ๆตัวผมก็มีอยู่คนหนึ่ง <laughs> ก็จะเก็บไว้เป็นล็อกเป็นจ้อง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 ของเขาอย่างดีแล้วก็จะมี
<laughs> ครับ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  อะไรอย่างเงี้ยฮะ
เหมือนกับ
มีถุงผ้าห่อ
มีถุงผ้าห่อเอาไว้
ใช่ถูกต้องฮะครับครับนะวิธีเก็บถูกต้องครับ
ใช่ฮะแต่ว่า บางอันผมเห็น พอบางทีเก็บไว้นานๆอย่างเงี้ย
ครับ
บางทีเหมือนกับมันเวลาเราจับอะบางทีมันเหมือนมีน้ำเหนียวเหนียวอะไรบางที่อะ
อ๋ออันนั้นอาจจะเป็นหนังเทียมอะครับ
เหมือนมันละลาย
คงเป็นหนังเทียม
อ๋
อาจจะเป็นหนังเทียม
มาหนังเทียม
อถ้าอย่างนั้นคือหนังเทียม
ครับ
คือบางทีคอน
อืม
sumer ดูไม่รู้นะฮะเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีเขาก็เก่งฮะ
แล้วจะรู้ยังไงฮะว่าอันไหนหนังวัวแท้อันไหนหนังเทียม
ก็เดี๋ยวนี้ดูยากอะบอกตามตรง
เหรอครับ
ดูยากครับส่วนใหญ่ดูราคา
อย่าง อ๋อ
ถ้าหนังเทียมราคาก็จะถูกหน่อย
ครับ
อย่างถ้าไปซื้อตามห้างส่วนใหญ่เป็นอะไรครับทุกคนบอกเป็นหนัง
อืม
เขาไม่บอกฮะแท้หรือเทียมบอกเป็นหนัง
นะ
เป็นหนังเออใช่เป็นหนัง
เป็นหนังฮะ แต่ถ้ารูปมากเอ๊ะตรงไหนหนังแท้หนังเทียมอ่ะเขาบอกอ๋อนี่หนังแท้หนังเทียม
นี่จะบอกท่านผู้ชมว่าไงดีฮะบอกว่าเวลาไปซื้อกระเป๋านี่ต้องถามเลยถ้าบอกหนังปุ๊บเนี่ยต้องถามต่อเลยว่า
หนังแท้หรือหนัง
ก็
หนัง
เทียม
หนังแท้หรือหนังเทียม
ใช่ครับใช่ครับ
หนังวัวหรือหนังควาย
ถูกต้องครับ
ไม่งั้นอาจจะลองดมดูก็ได้ครับ
อ๋อยังไงฮะดมแล้วเราจะรู้ได้ไง
เวลาดมแล้วกลิ่นมันจะไม่เหมือนกันนะครับ
จริงเหรอฮะยังไงฮะไหนอันนี้
ครับ กลิ่น
อันนี้มันจะต่างไงฮะดม
ลองดมดูก็ได้ครับถ้าเกิด
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะฮะ
เชิญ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 ฮะเชิญฮะ
กลิ่นมันจะไม่เหมือนกับพวกหนังเทียมหนังเทียมมันจะเป็นพลาสติกมันจะเป็นอีกกลิ่นหนึ่ง
เหรอ มีหนังเทียมให้ลองไหมเนี่ย
หนังเทียมไม่ไม่มี
ไม่ได้เอามา
<laughs> โอเค
เลยหนัง
ไม่มีเลยครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรอ๋อนี่กลิ่นมันจะมันก็
แท้ครับครับครับ กลิ่นเนี่ยจะรู้สึกเป็นกลิ่นหนังฮะรู้สึกฮะ
อ๋อ
มีกลิ่นมาแต่ถ้าหนัง เทียมนี่ไม่มีกลิ่นเลยหนังเทียม
อาจจะเป็นกลิ่นยางๆ
อ๋อ อ๋อหมายถึงว่าถ้าเกิดเป็นหนังเนี่ยมันจะมีกลิ่น
มีกลิ่น
ครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นหนังเทียมเนี่ยจะไม่มีกลิ่นจะเป็นกลิ่นอาจจะเป็นกลิ่นยางอย่างที่
ฮะกลิ่นธรรมชาติ ไม่มีเลยครับ
อาจจะเป็นกลิ่นยางๆถ้า
คุณอาจองค์บอก
เป็นไปได้ฮะเป็น
เกิด